มาถึงช่วงเวลาอันสำคัญขออนุญาตเอ็กโคนิดหนึ่งนะครับเอ็กโคเอ็กโคนิดหนึ่ง
เออ
และโอ้ขอโทษน้ำลาย และและ โอเคเอ็กโคนิดหนึ่งครับเหมือนพูดในโอ่งอะครับและโอเคครับ และช่วงเวลาสำคัญในค่ำคืนนี้
นี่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 
ก็เดินทางมาถึงแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
อีกสิบห้านาที
นี่ดี
หกทุ่ม
โอ้ย
ท่านก็จะเข้าหอไม่ได้ ขออนุญาตประกาศ รางวัลชนะเลิศการประกวดวงดนตรีสากล เอ จี Music Award สองพันสิบห้า งานเกษตรอีสานใต้ ชนะเลิศ ได้แก่
ว้าว
Ladies and gentlemen, please congratulations สังกะลีแบนด์
สังกะลีแบนด์นะครับได้รับถ้วยรางวัลนะครับแล้วก็เงินรางวัลหมื่นหนึ่งหมื่นบาทนะครับและนั่นแสดงว่าอีกวง
วงสมศรีแบนด์นะคะรางวัลรองชนะเลิศนะคะอันดับหนึ่งนะคะ เอ จี Music Award นะคะได้รับเงินรางวัลมูลค่า เจ็ดพันบาทค่ะ
เจ็ดพันบาทพร้อมโล่พร้อมถ้วยรางวัลนะครับ
ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญนะคะท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านนะคะให้เกียรติถ่ายรูปบนเวทีด้วยนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อาริรัตน์เรืองกำเนิดนะคะพี่โอตะวันแดงค่ะท่านอาจารย์อาทิตย์จันทบนะคะให้เกียรติถ่ายรูปกับผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยค่ะ
และขอประชาสัมพันธ์ไปอย่างน้องๆนะคะทุกวงเลยนะคะที่รับรางวัลในวันนี้